มื่อนี้น้องเพลงบ่ได้มา มาแต่น้องแพรว
อันนี้น้องเพลวอันนี้น้องเขา
มันจะแย่นะคะแม่โก วันนี้น้องเพลงไปคอนเสิร์ตอยู่โคราชนะคะ พอบุญเดือนหกตกตก ดอกในเดือนเสือจนสิ้นเสือหนาวคักแน่นอนบ่เห็นผู้บ่าวให้ยังยาวตัวน้องก็ละนอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อก็ละนอน้อง เดี๋ยวเบิ่งคนมองจะจวดไปบังไฟแสนน้องก็ยืนคอนเล่นเก็บเบิ่งแผ่นคุณน้องกินว่ามันเสือมาได้สัตว์ผู้สายยกธรรมชาติสักแม่น้ำเมืองก็เอาสัญญาให้เอา จ้าพี่น้องจ้า เสียงดังตับดังตับดังตับกระนอนดังตับที่กระลงกูบาคนนี้สนะเสียงดังตับที่กระลงกูบาคนนี้สนะผู้ไทยรักได้เลยอยู่ห่างไกลกันสาวเพื่อจะได้เสียงมันใจอากาศก็ละคนหลายผู้ใจดอกเจ้าของน้องคำบอกของเพื่อนว่าเพื่อนไปบอกให้นั่งเสา หวังหา เด็กบังไฟแสนกันเธอแสงสองเด็กไปอยากผูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปลำลอยอะไรลอยลงลงที่ฟ้าดังมันลาทงทงอะไรลอยลอยไปของใจอายรู้ หลายเที่ยวมองเที่ยวลงลงอารมณ์บ่สมทาง โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สามีโสยืนหอยืนหอ เห็นพี่น้องเสิร์ฟตามวันอื่น ใจสะเทือนละบอกพี่บอก ลมทวนทวนได้ใจมีงาน น้ำมันห้าถึงการสวนแห พอเห็นแฟนของคนเก่าใจเอาหักเขาวันวันใจเอาหักเขาวันสายน้ำร้อนไหลไหลไหล ไอ้น้องสีโห น้อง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 แม่โซเสียอยากฟังเสียงหัวใจของน้องให้สะท้อนมองไฟแสนอยู่ไอ้ในหัวตั้งใจของอายต้องหัวใจใจ น้องเจ็บ จนจำบ่เหลือใจ
ขอเสียงพี่น้องโคราชด้วยค่ะ สาวยโสธรใจอ่อนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงไกลปีกายงานบุญบั้งไฟ บ้านสวนแดง แงนก็โอกา โบกคันคา แต่บอกเห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บังไฟแสนตกลงแก เด้ ใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกของลาซอยกันเด้อ จุดเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องนี่ยืนสะอื้นจนจะเจ็บหอของแท้น้อ บ่เห็นผู้บ่าวหันยาวๆตัวน้องมาดอกเราดูตัวน้องบ่เจ้าผู้ต่อตาลอย อยู่บนคนหอเสียงจวงฟังไปเสียงน้องนี่ยืนโมงเองแนมบุกแผ่นพื้นน้องที่ฟ้าเสือมาได้สร้างสายอ่อนตามมาจากแม่น้ำทาง ว่าสัญญานี้เอาคืน ก่อนพี่น้อง เสียงดังปังดังปังดังปังกะลอลังปังลูกบ่ฟังคนสลันเสียงดังปังลูกบ่ฟังคนสลันคนยันแสดงอยู่ห่างเมื่อยันสลายเมื่อใจเกิดใจสุดท้ายเด้อทักทายเพใจน้องหลาจังกันนะครับผมของคนฟังก็จะบอกให้สอง ห่วงแห เห็นบังไปแสนต่างผ่านน้องต้องนึงฟังไปอยากปลูกหัวใจใส่บังไฟลอยไปตามลอยอย่าลงตกโลกลงมีขอดาวฟ้าตกตกอย่าเลยลอยไปตกบังไฟไอ้ทุกบังไอ้เธอเกิดลงทางลงไปโอ้ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ สาวสาวยืนห้องคนหอ เห็นพี่น้องใส่ตามฟันเด้อ ใจสะเทือนบ่มีมองมัว หลังพระทวนแดงใจอีนา หักหักอยู่ตั้งสนใจ บ่เห็นแฟนของน้องคนโตใจเหงาหักห้องมันหวนใจเหงาหักห้องมันหวนเห็นใจดังควรในเดือนนี้ดอกเห็นน้ำน้ำน้ำสีของน้องคนงามคนงามคนน้องมีโยกห้องมาส่งเสียง มาเสียงมาใจน้องบ่เคยบ่เคยเห็นใจ ให้ไปอยู่ตั้งแต่ของไอ้ตั้งมันใจมันกะทำน้องเจ็บ จน บ่ เหลือใจ เชิญเชิญ ก่อนนะผู้สาวก่อนเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณพี่สวยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องเพลงพิมดาแสงทองฮอยใจบั้งไฟแสนค่ะมื่อนี้ดีใจหลายเดี๋ยวพ่อพี่พ่อน้อง ทางโลกเล่ามิตรภาพโคราชนะคะ ขอบคุณนะคะคุณพี่ ได้ค่ะ จับรถค่ะ จับคักๆเด้อพี่มือนี้ <laughs> วันนี้ดีใจหลายค่ะเดี๋ยวขอบคุณมันความสุขในพี่ให้น้องนะคะ วันนี้ขอบคุณผู้บริหารทางโรงเล่ามิตรภาพโคราชด้วยนะคะ ขอบคุณพี่คิงด้วยนะคะ ผู้ประสานงานนะคะ
ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ครับนี่คือนะครับน้องสาวหลาครับน้องเพลงนะครับพิมรดานะครับถือว่านะครับเป็นศิลปินน้องใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับประสบการณ์นะครับบนเวทีอาจจะพัฒนาแข็งแกร่งคือยังศิลปินรุ่นพี่นะครับตั้งแต่ก็ค่อยๆฝึกค่อยๆหัดครับพี่น้องครับถือว่านะครับมื้อนี้
แม่นค่ะ
รับรางวัลครับสิบ่ได้เอากระสอบมาใส่บ่ละ
ไม่พี่ ถ้าลูกบอกพี่ ได้ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับครับ อันนี้ครับว่ามีอย่างสิตอนนอกจากความสุขความบันเทิงครับเสียงร้องเสียงรำเสียงเพลงจากน้องเพลงพิมรดาครับฝ่ายก่อนพี่น้องครับผมขอเสียงคนมากมวลแน่ สนุกสนานกันต่อครับกับน้องเพลงพิมรดาครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องเด้อ มักอายผิดไผตัวค่ะ พี่บาสปัทมานันค่ะ นี่แล้วมักอายตัวพนานี่แล้วมีแต่พูดตาหักมีแต่พูดละลอ ลายผู้ฟังลำเอ่ย และทาง น้องมักอายสิผิดทายฟังหูบ่ พี่ชายเอ่ย และยังเป็นโสดอยู่ บ่นอ หรือมีเมียเมียอยู่บ้านและบ่ ยังไม่มา และบ่ นั่นไว้มา นานวลนวลไว้นอนโอ้ย